กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับกลับมาพบกับผมนะครับเฮงๆนะครับ ก็อยู่ในช่องของเฮงสิงกันอีกแล้วนะครับ จากที่ผมเคยไปเจอคนที่ถามนะครับ เกี่ยวกับการล็อกเอาท์ใน Apple ID แล้วไม่สามารถล็อกเอาท์ได้ตามพวกโซเชียลนะครับ แล้วก็ปัญหาที่ผมเคยเจอกับปัญหาเรื่องนี้นะครับ ผมก็ได้ลองหาวิธีแก้หลายวิธีแล้วนะครับ จนผมมาเจอวิธีหนึ่งนะครับ ที่สามารถแก้จากที่ไม่สามารถล็อกเอาท์จาก Apple ID ได้นะครับ ที่มันขึ้นว่า ไม่มีการลงชื่อออกเนื่องจากการจำกัด บางคนก็คิดว่าไปทำอะไรตั้งค่าอะไรผิดเกี่ยวกับ Apple ID หรือเปล่านะครับ ก็วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการแก้กันนะครับ ไปชมกันได้เลยครับ ในส่วนของปัญหาที่ไม่สามารถการล็อกเอาท์จาก Apple ID ได้นะครับ มีขั้นตอนที่ง่ายมากๆนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้ามาอยู่ในหน้าของการตั้งค่านะครับ ก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ จะเจอกับคำว่าเวลาหน้าจอนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ และเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ จะเจอกับคำว่าปิดใช้เวลาหน้าจอนะครับ ให้เรากดไปนะครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นให้เราป้อนรหัสเวลาหน้าจอนะครับ ที่เราเคยตั้งค่าไว้นะครับ ก็ให้เราป้อนไปนะครับ เดี๋ยวขอป้อนสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อเราป้อนรหัสเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับว่าเราต้องการที่จะปิดใช้เวลาหน้าจอหรือเปล่านะครับ ให้เรากดปิดไปเลยนะครับ พอเราปิดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับ ออกนะครับ แล้วก็ลองไปที่ตรงล็อกเอาท์นะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้นะครับ สามารถล็อกเอาท์จาก Apple ID ได้แล้วนะครับ ก็นี่เป็นวิธีการแก้ไขสำหรับคนที่ไม่สามารถล็อกเอาท์จาก Apple ID ได้นะครับ ก็คลิปนี้